อยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแคร์ใคร ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความเห็นของคนอื่น และความคาดหวังที่บางครั้งเรายังไม่แน่ใจว่ามันเป็นของเราเองหรือไม่ การอยู่คนเดียวกลับกลายเป็นสิ่งที่หลายคนกลัว รู้สึกเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเหงา ความล้มเหลว หรือการถูกทอดทิ้ง แต่แท้ที่จริงแล้ว การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการโดดเดี่ยว มันคือโอกาสอันล้ำค่าที่จะได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง และใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกเองทั้งหมด โดยไม่ต้องขออนุญาต หรือรอการยอมรับจากใครๆ และในบทความนี้เราจะพาคุณไปรู้จักมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข พร้อมวิธีคิดและปฏิบัติที่ทำให้คุณใช้ชีวิตแบบฉันเป็นของฉันได้อย่างมั่นใจ ข้อที่ 1 ทำความเข้าใจกับการอยู่คนเดียวให้ใหม่ เพราะคนจำนวนมากสับสนระหว่างความเหงากับความสันโดษ ความเหงาคือความรู้สึกขาด การอยากมีใครมาเติมเต็ม ส่วนความสันโดษคือการอยู่กับตัวเองอย่างสงบและเต็มอิ่ม การอยู่คนเดียวไม่ใช่การตัดขาดจากโลก แต่เป็นการเลือกถอยออกมาเพื่อให้เราได้พัก ได้เติมพลัง และได้ทบทวนชีวิตในมุมมองที่ชัดเจนขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่ช่องว่าง แต่เป็นพื้นที่ของตัวเราเอง ข้อที่ 2 ปล่อยวางเสียงของคนอื่น หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เพราะเรามัวแต่เก็บเสียงของคนอื่นเอามาใส่ใจ เสียงที่บอกว่าทำแบบนี้ไม่ดี เสียงที่หัวเราะเวลาเราทำพลาด เสียงที่วิจารณ์รูปร่าง หน้าตา หรือทางเลือกในชีวิตของตัวเราเอง จำไว้ว่าเสียงเหล่านั้นเป็นเพียงความคิดเห็น ไม่ใช่ความจริง และความจริงที่สำคัญที่สุดคือ เรารู้จักตัวเองดีที่สุด เทคนิคง่ายๆในการปล่อยเสียงเหล่านี้ก็คือ เลือกเสพข้อมูลที่จำเป็น ไม่อ่านคอมเมนต์ที่รู้ว่าจะทำให้เรารู้สึกแย่ ตั้งคำถามกับทุกคำพูดว่ามันสะท้อนความจริงของเรา หรือเป็นเพียงแค่ความคิดของเขา ข้อที่ 3 ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างมีคุณภาพ การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราต้องนั่งเฉยๆ หรือเลื่อนโทรศัพท์ไปวันๆ แต่หมายถึงการใช้เวลาให้เต็มที่และมีคุณภาพ เช่น อ่านหนังสือที่จุดประกายความคิด เขียนบันทึกเพื่อสำรวจความรู้สึกและเป้าหมายของตัวเราเอง ฝึกสมาธิหรือโยคะเพื่อให้ใจสงบ ลองทำสิ่งใหม่ๆ เช่น ทำอาหารเมนูยากๆ ปลูกต้นไม้ วาดรูป หรือเรียนภาษาใหม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น และสร้างความภูมิใจจากภายใน ไม่ต้องรอให้ใครมาชม ข้อที่ 4 สร้างพื้นที่ที่เป็นของเราเอง ถ้าบ้านหรือห้องคือพื้นที่ส่วนตัว ให้จัดเป็นมุมที่เราอยู่แล้วรู้สึกดี จัดโต๊ะทำงานให้สะอาดสะอ้าน เลือกกลิ่นหอมที่ชอบ เช่น เทียนหอม หรือน้ำมันอโรมา ตกแต่งด้วยสีที่ทำให้รู้สึกสงบ หรือมีพลัง พื้นที่รอบตัวมีผลกับความรู้สึกของเรามาก การอยู่ในที่ที่เรารัก จะทำให้การอยู่คนเดียวเป็นเรื่องที่น่ารื่นรมย์ ข้อที่ 5 เลิกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร โลกโซเชียลมีเดียทำให้เรามองเห็นชีวิตคนอื่นได้ง่าย แต่ปัญหาคือสิ่งที่เราเห็นมักเป็นเพียงช่วงดีที่สุดของเขา ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ถ้าคุณเปรียบเทียบชีวิตของคุณที่กำลังอยู่ในเบื้องหลังกับชีวิตของผู้อื่นที่คุณเห็นในฉากหน้า คุณจะไม่มีวันพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี สูตรง่ายๆคือ กำจัดเวลาเล่นโซเชียล และเพิ่มการจดสิ่งที่คุณภูมิใจในแต่ละวัน แม้จะเล็กน้อย แต่ก็ดี เตือนตัวเองเสมอว่า เส้นทางของฉันไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ข้อที่ 6 เติมเต็มตัวเองจากภายใน ความสุขที่ยั่งยืนมาจากการรู้จักและรักตัวเอง รู้ว่าเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เคารพขอบเขตของตัวเอง ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสิ่งดีๆ ยิ่งเราเติมจากข้างในมากเท่าไหร่ เรายิ่งไม่ต้องรอให้ใครมาเติมให้เรา ข้อที่ 7 สร้างกิจวัตรทำให้มีความหมาย ลองกำหนดกิจวัตรประจำวันเล็กๆ ที่สร้างคุณค่าให้ชีวิต เช่น เดินออกกำลังกาย 20 นาทีทุกเช้า ทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฝึกทักษะใหม่ๆ ทุกเดือน อาสาช่วยงานในชุมชน เมื่อเรามีสิ่งที่ทำอย่างตั้งใจทุกวัน ชีวิตจะไม่รู้สึกว่างเปล่า แม้คุณจะอยู่คนเดียวก็ตาม ข้อ 8 เรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่ หลายครั้งเรารู้สึกเหนื่อย เพราะเราพยายามทำให้ทุกคนพอใจ จนลืมฟังเสียงของหัวใจตัวเอง การอยู่คนเดียว ช่วยให้เราได้ฝึกบอกไม่กับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าหรือความสุขของเรา การบอกไม่ ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนใจร้าย แต่มันคือการปกป้องพื้นที่ชีวิตของเรา ข้อที่ 9 ฝึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ แม้จะอยู่คนเดียว แต่เรายังมีสิ่งดีๆ รอบตัวเสมอ เช่น สุขภาพ อิสระ เวลาของตัวเอง หรือโอกาสที่จะสร้างชีวิตใหม่ การเขียนสมุดขอบคุณทุกวัน จะช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่มี แทนที่จะหมกมุ่นกับสิ่งที่ขาด และข้อที่ 10 ยอมรับว่าความสุขไม่ต้องสมบูรณ์แบบ การอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ไม่ได้แปลว่าทุกวันจะสดใส บางวันคุณอาจรู้สึกเหงา คิดถึงใครบางคน หรือไม่มีกำลังใจ นั่นคือเรื่องปกติของมนุษย์ ความสุขคือการยอมรับว่าชีวิตมีขึ้นมีลง และเราเลือกโฟกัสกับสิ่งดีๆได้ แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม สรุปก็คือ การอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างสงบ ปล่อยวางเสียงของคนอื่น และสร้างชีวิตที่เราเป็นคนออกแบบเอง มันคือการใช้เวลาอย่างตั้งใจ รักตัวเองอย่างแท้จริง และไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร จำไว้ว่า คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง และความสุขของคุณไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับการมีใครอยู่ข้างๆ สุดท้ายนี้ การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงคุณขาดอะไร แต่หมายถึงคุณมีทุกอย่างที่สำคัญอยู่แล้ว คือคุณเอง เพราะทุกก้าวเล็กๆ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าวันนี้คุณได้ความคิดหรือแรงบันดาลใจจากบทความนี้ อย่าเก็บไว้คนเดียว ส่งต่อให้ใครสักคนที่คุณอยากเห็นเขาเติบโตและแข็งแรงจากภายใน และถ้าคุณอยากเดินบนเส้นทางการพัฒนาตัวเองไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ เพราะครั้งหน้าดิฉันจะพาคุณไปลึกกว่านี้ เพื่อให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่มั่นคง และน่าเคารพ น่าดึงดูดที่สุดในชีวิตของคุณเอง